เอาหล่น เฮียอะไรของมันวะ
ขึ้นมาสัตว์
เออ
หันหลังด้วย เอา ป่าไปจับคันโยกไปจับคันโยกไปจับคันโยกจับคันโยกจับคันโยก บังโอ้ยสัส
เฮ้ย นี่พี่จะไปต่อยเขาไอ้เหี้ย เหี้ย มันถีบ เฮ้ยจุนอยู่ด้วยจุนอยู่ด้วยจุนอยู่ด้วย
เปล่าเกาะไว้เกาะไว้ เฮ้ยมันมาคุยแล้ว โอ้ย
จับให้จับให้จับให้ โอ้ย
ไม่
ยี่คุณโดดเด่นนะ
เร็วรู้ฉลามมันกระโดดอีก
ตัวที่ดีเลยแต่หาคนโง่ไอ้
เฮ้ยปวดคอเลย
ยี่มีคนโดดเลยไอ้เหี้ย
ตลกขนาดนี้นะ
ตลกดีอ่ะ นี่แน่เดี๋ยวกู เฮ้ย
เอาโขกตัวเองไอ้เหี้ยเฮ้ย
จุนกูมีอะไรจับเลยจุน
เกาะอะไรสักอย่างป้า
อ๋อมันยังไม่ดูดแรงใช่ไหม
มันยังไม่แรงยังไม่แรงยังไม่แรง
โอเค เอาที่ขิงของนี่กูหมั่นไส้
นี่ไอ้สัตว์ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ย
เอาเป้า
โอ้โหกูหล่นกูด้วยเลย เชี่ยว่าโดนเลยดิเหี้ยยิงฟรีขนาดนี้ ยิงฟรียิงไม่โดนเลย
เฮ้ยอย่าต่อยกูขอร้อง แม่งกระชากหัวกูอีกไอ้เหี้ยกระชากหัวกู
ขึ้นมาจับด้วยกัน
เอ้ยตกหมดนะตกหมดนะตกหมดนะ
ไปด้วยกันหมดนี่ไอ้
เอ้ยชนะวะ ไปหมดไปหมด
ยิง ตัวกูไอ้ตอนสลบแม่งยิ้มอีกแล้ว เฮดบัตเฮดบัตเฮดบัต กู พี่กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยลอยแล้วเหรอ
จับโซ่ก็ มันก็จับหน้ากูไอ้เหี้ย
เฮ้ยจนกูโดนกูโดน เดี๋ยวกูกับมันเหรอเราเดี๋ยวมึงเหรอ
โอ๊ย
โดนตีมัน
เอาเพิ่มกูมานี่ไอ้สัส ปั๊บ
กูจับมึงจับ
เฮ้ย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  จับมันไปจับมันไปจับมันไป
มึงจับมึงจับไหมมึงจับไหม
เฮ้ยกระชากหัวกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอากูไปด้วยกูไปด้วย
ไปเลยไปเลยจับกันเองไปเลย
เออกูไป
เฮ้ยกูหลุดแล้วไม่มีแรง
ได้อยู่ปะ
ไอ้ปลาไม่รอดอยู่แม่งมันเกาะอยู่นี
โอเคโอ่เค
เอ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
โอ้โหถีบกูใส่เลย ถีบกูทำไมวะเหี้ย
โทษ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 
เอาไม่ขึ้นไหวเหี้ย
ไปหาอะไรจับก่อน
มันไม่จับมันไม่จับมันจับแล้วมันจับแล้ว
จับแล้วจับแล้ว อ๋อมันจับโซ่ว่ะเอามันจับไม่ได้ เอ้ยมันเข้ามาแล้วเย้กูรอด
รอดไปเนี่ยกู รอดไปเนี่ยกู
อ๋อกูตาย
เอ
โอ้ย เอ้ยด่านนี้มันไม่ยาก
นี่ตัวกูไอ้กูชอบที่มันยิ้มเวลามันสลบ ยิ้มคนโง่อะ
ไอ้เหี้ยบังกูไอ้สัส
โอ้มันโยนกูง่ายอย่างวะ
นี่ไงกูโดนแล้วเนี่ย
มึงดูว่าโดนแล้ว เล่นแบบมึงแบบจุดจุดดีเฉยพอมึงเหรอ
คอมันติด เฮ้ยตกสิวะไอ้เชี่ยมันเดินอ่ะ โอเคไปแล้วไปแล
โอ้เคสวยสวย้
ว เย
หล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยอย่างมัน
มึงฆ่าแล้วมึงฆ่าตั้งหลายตัว จุดจับมันโยนจุด
บอยแขนมันติดข้างเดียวแขนมันติดข้างเดียว
เฮ้ยลิงมันหลุดเหรอ
ว้า
อ๋อม้าไอ้ม้า อ้าวมีกาฟิลด้วยไอ้เหี้ยน่ารักจัด
ไอ้ป้า
ไอ้เหี้ยปาฆ่าเพื่อนไอ้เหี้ย
โอ้ย
อ๋อเพื่อนมึงว่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยจุดจุด
น้ำ
โอ้ย
จุดไอ้จุด้
โอ โอ้
ไอ้เจ้าก็เหี้ยแล้วมึงตีกู
ตกไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้จุดมึงจับมันโยนดิ
ยี่แม่ไอ้สัตว์รอดไปนะไอ้เหี้ย
กูให้มึงโยนไม่ได้มึง สัตว์ มึงสู้จังวะฮะ มึงสู้จังเลยอุ้ยที่หายจุด
อ้าวเชี่ยไอ้ป้า
ปั๊มระเบิดปั๊ม
เฮ้ยมันตกแล้วมันตกแล้ว
ไงโคตรโง่เลย
เย้
ชนะดิ3 ดาวเฮีย
easy easy กูไม่ต้องทำอะไรหรอก
เย้เย้กูไก่จุนกูไก่จุนทำเล่นจนชนะไอ้เหี้ย
มัวตัว
อยู่ไหนแล้วว่าปืนตกน้ำไปแล้ว
ไอ้อีกบอกอีกบอกอีกบอก
เฮ้ยกูไม่หยิบสักทีปะ
ขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น สแปมสแปม ยิงคนเดีย แข็งหมดไอ้สัส
มึงอีกคนลงไป มึงอีกคนลงไป ไป
มึงโดนจิ้มลงไป
ไป
เดี๋ยวเลย